สวัสดีครับทุกท่านมาอีกหนึ่งรอบนะครับมาพบกับช่องตะวัน อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบเอ็ด ของงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกแปดนะครับ ซึ่งจะเป็นเลขดับบน และเลขดับล่าง ก็ฝากทุกท่านนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ไม่กดข้ามโฆษณา อยากให้ทุกท่านสมัครเป็นสมาชิกของช่อง แล้วก็อยากให้ทุกท่านช่วยกดคำว่าขอบคุณด้านล่างคลิปให้ด้วยนะครับ ก็จะมี ระดับหลายๆอย่างนะครับก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง สำหรับหน้าแรกนะครับเป็นเลขดับหลักร้อยบนเท่านั้นเป็นสูตร A ห้องสูตรจิ้งจอกหนึ่งเจ็ด งวดที่ผ่านมาให้ห้าดับที่หลักร้อยบน สลักออกแปดหกห้าดับผ่าน ถ้าดูตามนี้ดับผ่านมาแล้วเก้างวดติดด้วยกัน สำหรับวันนี้ให้หนึ่งให้หนึ่งดับร้อยบนเท่านั้น จากนั้นมาดูเลขดับหลักร้อยบนสูตรที่สองนะครับเป็นสูตร B ห้องสูตรจิ้งจอกหนึ่งเจ็ดนะครับ ของแอดวิชัย ในงวดที่ผ่านมาให้สามดับที่หลักร้อยบน แปดมาอยู่ร้อยบนสามารถดับผ่าน
แต่ถ้าเราดูตามสถิติย้อนหลังนะครับ ข้อมูลย้อนหลัง สามารถดับหลักร้อยบนผ่านได้แปดงวดติดนะครับ ซึ่งเป็นสูตร B
สำหรับวันนี้แอดวิชัย ให้ห้าให้ห้าดับที่หลักร้อยบนเท่านั้น น่าจะเป็นของแอดวิชัยนะครับเพราะว่าแอดไม่นำมาลงตั้งนานแล้วนะครับ กลัว อาจจะจำผิดนะครับ ต่อไปก็เป็นคู่ดับหลักร้อยบนกันนะครับ ซึ่งจะเป็นเลขดับหลักร้อยบน ถ้าเลขตัวไหนที่ชนกันสองตัวนะครับ หรือมากกว่านั้นก็จะถือว่าเป็นเลขดับหลักร้อยบน ห้องสูตรจิ้งจอกหนึ่งเจ็ดของแอดวิชัยเหมือนเดิม ในงวดที่ผ่านมา ให้หกดับที่หลักร้อยบนนะครับ หกมาอยู่สิบบน ดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังในหลายๆงวดที่ผ่านมา ดับร้อยบนผ่านมาแล้วห้างวดติดด้วยกัน สำหรับงวดนี้ ให้สามให้สามดับที่หลักร้อยบนเท่านั้น จากนั้นมาดูดับแต้มสามตัวบนกันนะครับ หรือว่าดับแต้มบนทุกหลัก ของแอดรามอินทา งวดที่ผ่านมา ให้แต้มสี่ดับแต้มบน สลักออกเท่ากับแต้มเก้าสามารถดับแต้มบนผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังในหลายๆงวดที่ผ่านมา ดับแต้มบนหลุดไปสองงวด ส่วนที่เหลือดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดรามอินทา ให้แต้มเก้าให้แต้มเก้าดับแต้มบน จากนั้นมาดูดับแต้มหลักสิบหน่วยบนกัน หรือว่าดับแต้มในสองตัวบน ให้แต้มดับมาสองตัว ของแอดรามอินทราเหมือนเดิมนะครับ ในงวดที่ผ่านมา ให้แต้มห้าและแต้มเจ็ดดับแต้มหลักสิบหน่วยบน สลักออกเท่ากับแต้มหนึ่งสามารถดับแต้มผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง เพิ่งดับแต้มหลุดไปหนึ่งงวดนะครับ สำหรับวันนี้แอดรามอินทา ให้แต้มหกแต้มเก้าให้แต้มหกและแต้มเก้า ดับแต้มหลักสิบหน่วยบน หลังจากที่ดูดับแต้มหลักสิบหน่วยบน รอบนี้มาดูดับแต้มล่างทุกหลักกันนะครับ ดับแต้มสองตัวล่าง ของแอดรามอินทรา งวดที่ผ่านมาให้สามดับแต้มล่าง สลากรัฐบาลออกหกสามเท่ากับแต้มเก้า สามารถดับแต้มล่างผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง ดับแต้มล่างหลุดไปหนึ่งงวด ส่วนที่เหลือดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดรามินทา ให้แต้มสี่ให้แต้มสี่ดับแต้มล่าง จากนั้นเรามาดูเลขดับหลักร้อยบนกันนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับหลักร้อยบนเท่านั้นมีสามสูตร งวดที่ผ่านมาให้หนึ่ง สี่ ศูนย์ ดับที่หลักร้อยบน แปดมาอยู่ร้อยบนสามารถดับผ่านนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง สูตรแรกและสูตรที่สองสามารถดับหลักร้อยบนผ่านได้ทุกงวดนะครับ ยังไม่หลุด แต่สูตรที่สามด้านขวามือนะครับ ดับร้อยบนหลุดไปหนึ่งงวด สำหรับวันนี้ ให้หนึ่ง แปด สอง ให้หนึ่ง แปดและสองดับที่หลักร้อยบนเท่านั้นนะครับ สูตรก็จะอยู่ด้านบน หลังจากที่ดูเลขดับหลักร้อยบนสามสูตร รอบนี้มาดูสูตรเลขดับสองตัวล่างกันนะครับ เลขดับล่างทุกหลัก งวดที่ผ่านมา ให้สองดับล่าง สามารถดับล่างผ่านนะครับ แต่ถ้าเราดูตามข้อมูลย้อนหลัง ยี่สิบสาม งวดที่ผ่านมา ดับล่างหลุดไปสามงวด และสามารถดับล่างผ่านได้ยี่สิบงวด สำหรับวันนี้แอดจีรนันท์ ให้สามให้สามดับในสองตัวล่างนะครับ ดับทั้งสองหลัก จากนั้นมาดูเลขดับล่างทุกหลักกัน เลขดับหลักสิบและหลักหน่วยล่างของแอด อิคคิวซัง สองงวดที่ผ่านมาสามารถดับล่างผ่านได้ทั้งสองงวดติดเลยนะครับ งวดล่าสุดให้สี่ดับล่างก็สามารถดับล่างผ่าน สำหรับวันนี้แอด อิคคิวซัง ให้เก้าให้เก้าดับล่างทุกหลัก จากนั้นเรามาดูชุดดับสายใต้กันนะครับ เป็นชุดดับสองตัวล่าง ให้มาสองชุดนะครับ ไปและกลับของ แอด อิคคิวซัง สองงวดที่ผ่านมาสามารถดับชุดสองตัวล่างผ่านได้ทั้งสองงวดติดนะครับ ให้สามเก้าเก้าสาม สี่แปดแปดสี่ก็สามารถดับชุดสองตัวล่างผ่านทั้งสองงวดติดสำหรับวันนี้ แอด อิคคิวซัง ให้ชุดดับสองตัวล่างสองชุด มีเลขดับ สามเก้าเก้าสาม นะครับ สามเก้าเก้าสาม ชุดดับสองตัวล่าง จากนั้นมาดูชุดดับสองตัวล่างกันนะครับ ลดต้นทุน เป็นเลขที่ไม่น่ามานะครับ ของแอดชวโรจน์ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมา สามารถดับล่างผ่านได้ทั้งสองงวดติดนะครับ ให้ดับผ่านทั้งสองงวดติดทุกชุดเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นชุดดับไปและกลับสำหรับวันนี้แอดชวโรจน์ให้ชุดดับสองตัวล่างไปและกลับ มีเลขดับ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าแปดแปดห้า ห้าเก้าเก้าห้า เจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด แปดเก้าเก้าแปด ชุดดับสองตัวล่างไม่น่าลงทุนสำหรับคลิปเลขดับบนล่าง อี พี ที่สิบเอ็ด ของงวดนี้มีเพียงเท่านี้นะครับทุกท่าน ก็ฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้สมัครเป็นสมาชิกของช่องนะครับ แล้วก็ฝากคลิกคำว่าขอบคุณด้านล่างคลิปให้ด้วยนะครับ เพื่อ support ให้ช่องได้ทำงานต่อไปนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจแอดนะครับ โชคดีทุกท่าน คลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ